นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพกาเมจุลุเปสุวิธิคาลตเตจันทลิเควิมาเนทีเปรัตเทสคาเม ตลุวนาคาเนเกหวตุมิเกเตโภมาจายันตุเตวะโลยัมมตันตา ธัมมัสสวนกโลยัมมะตันตา มื้อนี้เป็นมื้อสันวันดีมื้อที่วันเกิดของ บรรพบุรุษของดวงตาดวงใจขอให้เชิญเทเทวา
โอ้ขอเสียงจังหน่อยเถอะ
อยู่แห่งหนใดก็ดีอยู่ในหน้าสวนของจงมาเป็นสักขีพยาน มื้อนี้ <coughs> แม่ล้อมพร้อมแม่ยอม
บ่เดี๋ยวไม่ไปเสียบคอ
เปิดเลี่ยม
โอ้
มื้อนี้
โอ้หลายอยู่
พร้อมลูกหลานพร้อม
ลูกหลานทุกคนนั่นล่ะโอ้หลายบ่หมดหลายเป็นห้าสิบโอ้แปดร้อยแปดร้อย
นามสกุล
งมร่วมญาติมาเลี้ยง
ร่วมญาติร่วมนี่
รวมญาติแปดร้อยเบิดแล้วนี่
เป็นต้น พร้อมพระพร้อมโม่กันได้มาเลี้ยง
เออ
คุณพ่อคุณแม่บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปขอให้จงมาเป็น
เอิ้นแซมป่นปลาบ่
มื้อนี้ลูกหลาน
คนบ่ละเอิ้นกันมา
ญาติ มาบูชาอันนี้นำของ
อืม
พ่อใหญ่แม่ใหญ่
ไปเอิ้นกันมาผู้ใดอยู่ทางใดก็ไปเอิ้นกันมา
เงินส่วนนี้ที่ลูกหลานเอามาให้นี่
อ่าเฮ็ดเด้อ
มากินลูกหลานพากันมาเลี้ยงมาหยัง
แต่ของเฮียนก็สิได้เอาไปใส่ซองถวายพระ
อืม
คุณเจ้าคือเก่าเงินตรงนี้สิบ่ได้เอามาใส่ในส่วนใด
อ่าหาแต่ผู้ประเด็น เรียนสาวไสก็มาเด้อ
อีลุงก็ฟ้อนมาได้แล้วลุงเอ้ยฟ้อนมาด้วย
ก็ขอให้ ลูกหลานจงอยู่ดีมีแห้งความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าให้มีก็ขอให้เทพเทวาจงนี่ขอให้ดินดาฟ้าอากาศขอให้ลูก
เออมาสุคนนั่นละ
อยู่เย็นเป็นสุข
หลานอยู่ดีมีแห้ง
เอิ้นหาสุคนนั่นละ
ให้บรรพบุรุษที่
อืม
ได้ไปได้คุณพ่อคุณแม่ให้นี่ก็
ให้ลูกหลานไปทำมาหากินทำมา
เอิ้นพี่น้อง
อีเทอีลุง
ค้าขาย
มาถือกันลูกหลานเฮา
ผู้ใดผู้อาผู้เอาผู้สี
ให้ร่ำให้รวย
มากินมาอยากนำกันมานี่นำกัน
ปียาสุคนนั่นละ
โอ้
ลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่ในไก่ฮักแข่งกันไปใช้กันนี่พี่น้องเฮานี่เฮากับญาตินี่กันนี่หยังก็เว้าไว้ยากัน
สาธุสาธุ
สา ไอโย
ใจโย
ไอโย
ใจโย
ไอโย ไป
อ้าว
อ่ะ
เราเพิ่นมาดิ
นี่พี่น้องโอ้ยเห็นแล้วก็ภาคภูมิใจ
ยอดนี่นี่ ล้างมือ
อืม
เอาน้ำล้างมือให้เพิ่น
พี่น้อง เออ แล้วก็ภาคภูมิใจมาเด้อมาเด้อสุขุสุขคนละเออ
มือเราก็ ยอดเรา
ฮะ เอออันที่พ่ออีเมียอันพ่อที่เพิ่นไม่เสียงเพิ่นก็มาได้คือกันไปนะ
ยาสูบอยู่ไหนแล้วยาสูบไม่พอยี่
เออมาได้หมดไปนะมาได้หมดเด้อพี่น้องทั้งพระเยซูก็มาเด้อเพิ่นว่ามาได้สุขคนละไปนะ
ยาสูบยาไหม
เออ
ว่าอย่า
เออว่าแต่พี่น้องถ้าได้มาได้หมดละไปนะเพิ่นบ่แพงเพิ่นบ่แพงนี่พี่น้องนี่ละ เออ
สูบก็สูบเด้
นี่นะครับผมอ่า
ยาสูบ
อ่า
เราเมียเรียกเจ้าเอิ้นเราบอกมา
อ่า
เดี๋ยวสูบยา
อ่า อ่า
นี่
เออมักสูบคนมักสูบยา
ยา มารอดมา
แตงโมเนี่ย
แตงโมแตงโมมีบ่ นี่บักองุ่นบ่
ไอ้แตงโมมีว่ะโอ้ยไม่เราสูบ
เลื่อนขาไปเลยแล้วยาสูบเป็นกินเป็นสูบอ่าลิ้นแม่มาเลย
ลูกหลานเฮามีแต่
อ่าโอ้ยนี่
เอออาชีมา
อืม
เอาเดินไป
ไปขับขับเลยสิอ่า
เอาเอาไปน้ำ
นี่นะพี่น้อง
เอาอยากอยากไปยืนเอารอดผู้ใดก็ได้ครับเดี๋ยว
อ่ะ
เอาไป
ผู้
เท่น้ำเรา
เอา
เอารอดตามมันนี่รอด
อ่ะ
เอาอีกเท่อีกนี่เราดิ
เอาผู้ใดก็ได้
นี่ครับผม
มาผู้ใดก็นี่เราอธิษฐานเราผู้ใด
นี่นะครับผมพี่น้องอ่ะ
เนี่ยเราเราเขาไปยี่ป่าเราเท่นั่น
โอ้นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เอาไปเลี้ยง
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ่ะ
เราเขา
นี่นะครับผมอ่า นี่แหละเป็นว่าบุญ บุญข้าวสากคอมเมนต์อ่าโดนตาโดนใจโดนตาโดน
มาโลดไปเอื้อนนะ
ใจพี่น้อง เจ้าบ้านทุ่งสะแก่หมู่ที่
พ่อใหญ่เพ่งกับไปเอื้อนพ่อใหญ่สีท่าก็ไม่ยุ่นมากินน้ำเนี่ย
สิบสามอ่าศรีสว่างพุทธร้อยเอ็ดนะครับผมอ่า
เอื้อนดองมากินน้ำเนี่ย
โอ้เพิ่นเออ อ่าเบิดทุกคนมาหลายประเทศก็คิดบ่หมดดอกอยู่นี่ มีกูแนวมีเหล้ามีเบียร์มีเหล้าแดง อันมีฮอดสไป มีเบิดกวนกูแนวน้ำส้ม น้ำผสมกล้วยทุกชนิดมีหมดพี่น้องมีกวนกูแนวอยู่นี่บ่มีแต่ขวดกุจีบางส่ง เออ เกี่ยวกับอาหารหวานข้าวมีเบิดแล้วก็ของแท้หมดนะพี่น้องนี่นะผมมีแต่แนวดีๆมีแต่แนวสะอาดนะครับพี่น้องอ่า ของสะอาดของดีบ่มีแนว ที่ว่าไม่น่ากินพี่น้องนี่นะครับผมหัวหมูสิบสี่สิบห้าหัว ว่าจะเป็นกล้วยเป็นอ้อยเป็นผลไม้ละไม้มีเบิดกวนกูแนวพี่น้องลูกหลาน มาเบิดอุดมสมบูรณ์พี่พี่น้องเออ มาเบิดมีกวนกูแนวเด้อก็ให้พี่ให้น้องให้ผู้อยู่ผู้ย่างเนี่ยก็ เจริญเจริญทำมาค้าขายไปไกลไปไกลทำงานอยู่ไกลอยู่ไกลก็ทำอยู่ประเทศนอกก็ให้ร่ำให้รวยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนเออให้อยู่ร่วมกันไปโดนๆผู้ จากไปแล้วก็ไปขึ้นสวงสวรรค์ชั้นฟ้าหมดแล้วก็มาคือเก่าละหอดย่ำ <laughs> เออเออมาคือเก่าอาจารย์ก็มาคือเก่า เออเพิ่นว่าเป็น พิธีกรรมพิธีการเนาะพี่น้องนะครับผม